สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับเพียว GEELY เอ็ม วัน นะครับ นำรถ GEELY EX ไฟว์ นะครับมาชาร์จไฟนะครับ จะเดินทางไปที่พิษณุโลกนะครับเรามีบริการนะครับที่จะนำรถนะครับ ไป test drive ให้ลูกค้าถึงที่ที่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับ วันนี้เราเดินทางจากนครสวรรค์นะครับ ไปจังหวัดพิษณุโลก แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านใดไม่สะดวกที่จะเข้ามา test ในพื้นที่หรือว่าที่โชว์รูมนะครับ แจ้งที่อยู่แจ้งจังหวัด แจ้งอำเภอได้เลยครับ มีบริการแล้วก็มีทีมงานคอยให้บริการตรงนี้นะครับ เพื่อให้ลูกค้าสัมผัส GEELY EX ไฟว์ ได้อย่างดีที่สุด แล้วก็เข้าใจตัวรถดีที่สุดนะครับ ถึงที่แล้วนะครับอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ลูกค้าอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศแล้วไปชมบรรยากาศครับ วันนี้มาพร้อมกับสายฝนอีกแล้วนะครับ ฝนตกเราก็ มาบริการลูกค้าถึงที่ครับ เดี๋ยวจะพาลูกค้าไป test drive นะครับ นี่ ให้ลูกค้าดูรถก่อน ลูกค้าทดสอบขับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้น้องทีมงานอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของรายละเอียด การซื้อรถการเช่าซื้อและการเตรียมเอกสารนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจะทดสอบขับรถ GEELY EX ไฟว์ ด้านหลังผมนี้นะครับ ติดต่อสอบถามมาที่ทีมงานของเราได้เลยนะครับ GEELY เอ็ม วัน นครสวรรค์พร้อมบริการทุกพื้นที่ตามความต้องการของลูกค้า และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศเพิ่มเติมครับ